ดีเจนุชครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงอยากบอก ร้อนวิชาเลยเจ๊
ว้ายก็ฮ้อนเติบอยู่
เป็นยังไงเนี่ยมันร้อนวิชาคือไปทำอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ไปเรียนสูตรมา
ไปเรียนสูตรมา
แม่น
อ๋อไปเรียนสูตรกับพี่สาว
ใช่
เอาขอท้าความนะครับ FC ครับผมคือว่าเจนุชไปเรียนสูตรมาจากไหนนะฮะ ไปเอามาจากไหนเจ๊
พี่สาวเพิ่นเอามาให้
สูตรนี้มาจากไหน
สูตรนี้มาจากแม่ แม่ที่เสียที่ตุยไปแล้ว
อ่า
อืม เพิ่นก็เลย อันนั่นเพิ่นก็เลยเก็บไว้
โอ
พี่สาวเพิ่นก็เลยไปเห็นพอดีก็เลยขอเรียนนำเพิ่น
้ ครับ มันแม่นขนาดนั้นเลยป่ะเจ๊
ป๊าดโถ
เออเล่าให้ฟังเนี่ย
อดีตเพิ่นเนาะตอนเพิ่นบ่ทันตุยเนาะ
เออเล่าให้ฟังเนี่ย ครับ
บ่ถึงง่ายๆ
อืม
แทบทุกบ้าน
หึ
แทบทุกบ้านนะ
แทบทุกบ้าน
เพิ่นดัง
เออ
ถ้าว่าสูตรยายนี่บ่ต้องห่วงเพิ่นสิฮู้หมดเลย
ครับ
จักเพิ่นเอามาไสวะดังคักอีหลีเดะ เพิ่นนี่ว่าง่ายจั่งซี้เลย
อืม
ผู้ใดผู้ใดก็มาหาเพิ่นเดะ
มาขอเนี่ย
มาขอสูตรเพิ่น
ครับ
เพิ่นบ่บ่บ่เพิ่นบอกคำเดียว
ตอนนี้เพื่อนไปไหนครับ
เพิ่นตุยแล้ว
ตุยแล้วโอ้ท่านเสียแล้ว
จ้ะ จะหลายปีแล้ว
โอ้สมัยก่อนนี่คือแม่นเลยว่างั้นเถอะ
โอ้โหจั่งซี้เลย
เออ
ซุมื้อถูกน่ะ
เนาะ
ทุกวันทุกมื้อเลาถูกเลา
เป็นสูตรใช่ไหมเจ๊
เป็นสูตรของเลา
เป็นสูตรทีนี้พี่สาวก็ไปเจอหรือว่าไง
แม่นพี่สาวเลาไปเจอพอดีแล้วก็เอามาให้เบิ่ง
อืม ครับ
ก็เลยไปขอเรียนนำเลาเลาก็เลยสอนให้
อืม
ก็เลยได้วิชามานี่ล่ะ
ครับเอามาฝาก FC ใช่ไหม
แม่น
ก็คือว่า เราก็ไม่รู้เนาะสมัยก่อน ว่าแม่นขนาดไหนแล้วก็ฟังจากปาก เจนุชละกันนะครับ
โอ้ยจะคักบ่คักเนาะตอนเพิ่นตุยเนาะ
เออ เออ
เต็มอยู่กระสอบปุ๋ยพู้นน่ะ
หึ
เต็มกระสอบปุ๋ย
อะไรครับเงินเหรอครับเจ๊
อันกระดาษ
ฮะ
<laughs> กระดาษ
กระดาษเต็มกระสอบปุ๋ย
เต็มกระสอบปุ๋ย
อ๋อที่ท่านไม่เก่งน่ะเหรอ
เออเพิ่นซื้อมาเก่ง
โอ้
ตอนเพิ่นตุยนั่นก็ได้ไปเผานำเพิ่นกระสอบหนึ่ง
อ่า
สอบปุ๋ยเต็มเลย มีแต่อันเดียว
โอ้มันมาขนาดนั้นเลยป่ะเจ๊
มักมีแต่อันเดียวทั้งนั้นเลย หลายหลายหลาย
<laughs>
บ่อึดบ่อยาก
เออ
อืม
ถึงขั้นขายไร่ขายนาเลยมั้ยเนี่ย
แม่น ขายไร่ขายนาได้เงินแสนหนึ่งบ่พากันไปซื้อ เล่นอันเดียวกันนี่ละ
อื
เออมักหลาย
ม ครับ
สอบสองก็เลย เอาไว้เพิ่นอยู่
ครับ
สอบแรกก็เผาไปเลยนำคน
แสดงว่าเจนุชนี่
หลายโพด
เรียนมาคือมีความมั่นใจแล้ว
มีความมั่นใจแล้ว
โอ
ก็สิ้มาฝาก FC นี่ล่ะ
เออ งวดนี้ก็คือจะไปไถทองคืนว่างั้นเถอะ
โอ้ได้ใส่แต่ได้ได้ดำเว้ย
เออ
บ่ได้ใส่ทองโดนละ
ก็คือว่า
เลย สิไปไทยอยู่
เป็นสูตรของคุณยายที่เสียไปนะครับเนาะท่านให้มาก่อนที่ท่านจะตุยนะครับผม
จ้ะ เป็นสูตร แม่น ก่อนที่ท่านจะตุย เพิ่นก็ให้สูตรมาไว้
ครับ
ก็ได้ไปเรียนกับพี่สาวนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยได้มา
เอาก่อนจะไปดูสูตรกันเนาะเจนุชฝันไหมครับผม
โอ้ฝันอยู่เด้อ
อืม
ฝัน ฝันอยู่เด้อฝัน
ฝันว่ายังไงเจ๊
เมื่อคืนนี่บ่ คืนฝันว่าเห็นหมู่เก่า หมู่เก่าแหม
ครับ
มีแต่ผู้หญิงอ้อยต้อย
อืม
เต็มอยู่เลย ไปเที่ยวกัน ในความฝันน่ะ
ครับ
ม่วนหลาย มีความสุขหลายจั่งว่า ในความฝันแหม แต่ว่ามีผู้หญิงเต็มเลย เจนุชก็เลยว่าโอ๊ย ก็เลยตื่นขึ้นพอดีก็เลยก็ฮู้แล้วล่ะว่าตัวใดน่ะว่าสิบอกอยู่ดอก
อืม
มันก็
ตัวไหนล่ะเจ๊ตัวไหนล่ะ
ฮะ 44
โอ้เจนุชตีเป็น44
แม่น ที่เป็น44
ครับ วันนี้จะมีทั้งความฝันแล้วก็มีทั้งสูตรคำนวณที่ไปเรียนมา
แม่น แม่น
กับพี่สาว
กับพี่สาว
ไปขอเหรอครับไปขอเหรอ
ขอเพิ่นเนาะเพิ่นต้องไปเรียนให้ ขอเลา
ครับ
ก็เลยว่าเรียนอันสอนให้แหน่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นก็เลยสอนให้ ก็เลยได้มานี่แหละ
อืม อืม
คักอยู่สูตรเพิ่นนี่ บ่พลาด
ไม่เคยพลาดเลย
ไม่เคยพลาด
แต่ตัวเสียดายเนาะแกตุยไปก่อนเนาะ
แม่น
ถ้างั้นโอ้ถ้าจะดังคักเนาะ
โอ้ยยามมื้อเช้านี่เอาแล้วใส่แว่นตาแล้ว
เออ
คุณนายควงแข
<laughs>
ใส่แว่นตาเทะเลอแล้ว
เออ
เฮ็ดหยังล่ะ เออนั่นล่ะ
เพิ่งไปเรียนมาใช่ไหมครับเจนุช
เพิ่งไปเรียนมา
อืม ก็ลองดูเนาะเผื่อมันเข้าเนาะ
ลองเบิ่งเผื่อมันเข้า
ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะเจนุชเนาะที่ได้ไปเรียนมา
แม่นไปเรียน งวดแรก
ครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเผื่อมันเข้าเนาะเพราะมันไม่มีใครรู้นะว่ามันจะเข้าหรือมันไม่เข้านะครับ
แม่น
สูตรบางทีมันก็หลุดก็มีนะครับ
สูตร แล้วแต่
เผื่อชอบ
แม่นเพื่อชอบ
แต่ความฝันเนี่ยเจนุชตีเป็น44
44
ก็ลองดู บรรยากาศฝนตกๆเจนุชวันนี้ก็ไม่ค่อยพูดเลยนะ
<laughs> เจนุชก็คำนวณ
ผม
เลยโห ก็มักอยู่นั่นล่ะ
ครับ
อุตส่าห์ไปเรียนสูตรมาเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกจ้อย
เราก็ไม่รู้ว่า สมัยก่อนแม่นหรือไม่แม่นนะเพราะว่าเราเพิ่งถ่ายทำเป็นครั้งแรกแต่เจนุชว่าแม่นใช่ไหม
แม่น แต่ว่าเจนุช บอกเลยว่าแม่น
โอ้
ตั้งแต่คลุกคลีกับเพิ่นมา
เออ
แม่นตลอดบ่มีพลาด
ไม่มีพลาด
ใช่
ก็คือว่าเจนุชการันตีเลย
การันตีเลย สูตรเราแม่น
แต่ว่าปัญหาคือว่า <laughs> เจนุชไปเรียนมาจะจับสูตรมาจะได้แบบ
แบบเพิ่นบ่
เออนั่นแหละปัญหาอยู่ตรงนั้น
เออ นี่ล่ะเฮาก็ลองเบิ่ง
ครับเผื่อได้โชคได้ลาภเนาะ
แม่นเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาแม่นบ่ล่ะ
อืม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ครั้งแรกที่เรียนสูตรมา
เอาดูยกตัวอย่างดูให้หน่อยครับผมยกขึ้นให้ดูหน่อยครับ ก็นี่นะครับผมแนวทาง640ใช่ไหมเจนุช
แม่น
640แล้วก็ล่างคือ44
ล่าง44
นี่นะครับเผื่อเข้าเนาะเจนุชจะได้ดังกับเขาสักทีเนาะเขาเห็นหน้าเจนุชนี่เขาไม่เข้ามาดูเลยเด้อเจนุชเด้อหรือว่ามันหลุดบ่อยเหรอ
โอ้ <laughs> โอ้ยงวดนี้ล่ะเต็มเต็ม
<laughs> สงสารเจนุชในท้อเนาะ
แม่น
<laughs> พยายามสรรหาตัวเลขมาฝาก FC นะ
อุตส่าห์ไปเรียนสูตรมาเด้อนี่
ไปเรียนสูตรมาเลยไปเรียนกับพี่สาวเสียเงินไหมนี่
แม่น ว้ายก็เสียเด้อล่ะ
เออเสียเท่าไหร่เจ๊
เพิ่นให้อยู่ให้เพิ่นอยู่
เดี๋ยวมันต้อง มีแนวแลกเปลี่ยนเนาะ
แม่น
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาลงกันครับเจนุชครับ ก็ยังไงก็เอา ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
แม่นครูไผครูมันเนาะ
เออ
ก็ต้องให้คือว่าล่ะค่าเพิ่นสอนก็ต้องให้ค่าครูเพิ่นนะ
ครับ ครับผมก็ไปฝึกเรียนมานะครับ
อ่า
เผื่อมันเข้านะครับเนาะ
แม่น คือว่าเนาะเฮาเรียนใหม่เนาะ
ยังไง ครับก็เป็นกำลังใจให้เจนุชนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณเจนุชครับผมขอบคุณครับ
จ้า